ค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำต้ม <laughs> จับฉ่ายนะคะ โครงไก่นะคะ ทานนะคะ อยากทานผักเยอะๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เพื่อสุขภาพนะคะ เมย์ก็ตั้งน้ำร้อนเดือดแล้วใส่คนอไก่ไปหนึ่งก้อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ก็นี่นะคะ กะเอาก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเมย์ก็โครงไก่นะคะ นี่สองตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะใส่ลงไปนะคะ ลูกๆชอบแทะ <laughs> ชอบแทะนะคะ ในตู้เย็นแน่นไปหมดเลย เพราะว่าเมื่อวานไปตลาดมานะคะ มีทั้งน่องสะโพกนะคะ เนื้ออกไก่ แล้วก็เครื่องในไก่นะคะ ซื้อมาอย่างละโล 2 โล แน่นตู้เย็น ก็ปลาดุกนะคะ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แต่วันนี้ลูกอยากทานปลาดุกผัดพริกแห้งๆอะนะคะ กับขาวน้ำปลาทอดให้ลูกสาวนิดนึงนะคะ ลูกสาวอยากทาน อันนี้เมย์ก็จะปิดฝาหม้อก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเมย์ไปหาฝาก่อนนะคะ เคี่ยวจนไก่เริ่มได้ที่แล้วนะคะ โครงไก่เดี๋ยวเมย์ก็จะเติมซีอิ๊วขาวไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่องรูมันเล็กนะคะ ก็จะใส่ไปสักนี่นะคะ ประมาณ 2 ทัพพีก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็เร่งไฟนิดนึงให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเมย์จะใส่ผักที่มันเคี่ยวยากลงหม้อไปกับโครงไก่ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ <laughs> ก็ไม่สะดวกนะคะ ใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาใส่ตะกร้าไว้นะคะ ก็จะมีต้นกวางตุ้งที่มันเป็นต้นนะคะ แล้วก็คะน้านะคะ ไชเท้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ที่มันจะเปื่อยยากนะคะ เราก็จะเคี่ยวปนกับโครงไก่ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวที่มันง่ายๆนะคะ ที่มันจะสุกง่าย เมย์จะเอาไปผัดกับกระเทียมนะคะ เพื่อให้ความหอมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปผัดกับกระเทียมแล้วก็หอมนะคะ หอม เขาเรียกเห็ดหอมอีกทีนะคะ แล้วถึงจะมาใส่นะคะ อันนี้เมย์ก็จะเคี่ยวแล้วนะคะ ปิดฝา ฝาของมันหากันกระจัดกระจายนะคะ <laughs> ก็เอาฝาอีกอันหนึ่งมาปิดนะคะเพื่อนค่ะ ก็เดี๋ยวเคี่ยวนะคะ ให้ผักสุกก่อนนะคะ มาปรุงทีหลังนะคะ หัวไชเท้านะคะ โครงไก่ แล้วก็ต้นของ ผักกวางตุ้งกับต้นคะน้านะคะ ที่เมย์ใส่รองหม้อไปนะคะ ก็เคี่ยวมาพอสมควรแล้วนะคะ นี่เมย์ก็จะเอาผักนะคะ พวกใบกวางตุ้งนะคะ ใบคะน้านะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ กวางตุ้งดอกนะคะ เอาที่เมย์ผัดนะคะ กับกระเทียมนะคะ เมย์ก็จะเอานำมาใส่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เพื่อที่จะได้เคี่ยวให้นัวแล้วก็หอมไปในหม้อด้วยกันนะคะ ก็ในผัดนี้เมย์ก็ปรุงรสไปมั่งแล้วนะคะ ใส่รสดีใส่ซีอิ๊วขาวไปเพิ่มนะคะ ซอสนะคะปรุงรส ก็ใส่เคี่ยวไปนะคะ หม้อบ้านเมย์มีใบใหญ่ก็ใหญ่ไปนะคะ เล็กก็เล็กไปเลยต้องเอาหม้อเคลือบอันนี้มาต้มนะคะ เพราะว่าหม้อใหญ่ก็ใหญ่ไปสำหรับไปต้มเป็ดต้มไก่เวลาเราไหว้นะคะ เวลาไหว้ตรุษจีนเนาะต้องใช้หม้อไซส์ใหญ่ เลยหม้อเวลาทำอาหารมันจะเล็กไปเวลาเราต้มจับฉ่ายเราอยากแบบ <laughs> เนาะยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ ทานหลายๆมื้อยิ่งอร่อยนะคะ ก็เลยจะประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเมย์ก็จะให้เดือดก่อนนะคะแล้วค่อยมาชิมรสกันนะคะเคี่ยวอีกพักหนึ่งนะคะสำหรับต้มจับฉ่ายนะคะต้องให้เปื่อยๆนะคะพอเมย์ก็เคี่ยวผักในต้มจับฉ่ายจนเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ รวมนัวไปด้วยกันแล้วนะคะ ทั้งที่ผัดที่ใส่รองหม้อนะคะ ตอนนี้เมย์ก็ใส่ผงปรุงรสไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใส่ผงปรุงรสแล้วเมย์ก็ไม่ได้ใส่ผงนัวนะ เพราะว่าเมื่อกี้เมย์ก็ใส่ไปในตอนที่ผัดบ้างแล้วนะคะ ทั้งผงปรุงรสแล้วก็ทั้งซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะอันนี้เมย์จะลองชิมนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ รสชาตินะคะ <laughs> ก็แน่นหม้อนะคะ จนกลับแทบไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> คุณภาพคับหม้อนะคะเราจะไม่เค็มมากนะคะ เพราะว่าซดน้ำนะคะเมย์ว่าโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเติมซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผักตังโอนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็เวลาจะทานเราก็อุ่นอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะอุ่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแบบเนาะมันนัวนะคะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะต้มจับฉ่ายก็เติมไฟนะคะ ก็สำหรับต้มจับฉ่ายหม้อนี้นะคะ ก็หม้อเบ้อเร่อเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะจับฉ่ายโครงไก่ใส่ผักรวมนะคะ น่าทานไหมคะมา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 ทานด้วยกันกับเมย์นะคะ